มาจองปี้รถไฟกับนครหลวงเวียงจันทน์เด้อ
เลย
โอ้นี่แบบว่าเหลือ2ที่สุดท้ายเลยนะได้มื้ออื่น ถ้าจะ plan ดีๆในช่วงเทศกาลก็สัก2มื้อ
แม่มาจองล่วงหน้าสองมื้อ
เหรอ หรือว่าอีกทางหนึ่งถ้าเกิดที่นี่เต็มก็ไปซื้อที่สถานี
โดยสามารถไปถ้าเอาปีที่เขาเจ้า cancel ได้อยู่สถานี
นะแต่ช่วงนี้ก็คนเยอะคนหลายก็ plan ล่วงหน้าเด้อสักวันสองวันเป็นก็จะถือว่าดีนะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่หลวงพระบางนะครับ แล้วผมกว่าจะได้ตั๋วนะ ไปต้องหลายเที่ยว เพราะว่าตอนนี้คนเยอะมากๆเลย คนเต็มเลย แล้วผมก็เห็นว่าคนยิ่งเยอะกว่าทุกครั้งเลยนะที่ผมมา ผมไม่แน่ใจว่าเขาเสริม2ขบวนหรือเปล่า แต่ที่แน่ตอนช่วงนี้นะฮะ ช่วงสงกรานต์ปีใหม่ลาวเนี่ยเขาเพิ่มขบวนเป็น8ขบวนนะครับ ซึ่งก็เมื่อวานนี้ผมผ่านมาที่นี่นะฮะประมาณ 2 ทุ่มครึ่งเนี่ย ไฟยังเปิดเต็มสถานีหลวงพระบางเลย แล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่งได้ตั๋วโชคดีมากนะที่เราได้ตั๋วแอดมินอ้อยก็ต้องมาพรุ่งนี้นะ เพื่อที่มาซื้อตั๋วอีกทีนึงแล้วก็ตามกันมาครับ ก็ขอให้ทุกคนแต่ละคนถ้าจะเดินทางในช่วงนี้นะก็ plan ดีๆ ดูล่วงหน้านะฮะแล้วก็มีแอปพลิเคชันออนไลน์นะของการจองรถไฟนะตอนนี้ก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะก็สามารถจองกันได้แล้วนะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นครหลวงเวียงจันทน์นะ ไปเที่ยวกันต่อเนอะที่นครหลวงเวียงจันทน์เปิดได้ใจเลยว่ายังมีการเล่นน้ำบุญปีใหม่ที่นครหลวงเวียงจันทน์หรือเปล่าเราไปดูกันครับ
เอาเห็นกันแล้วเด้อลาวไทย together ดีเพิ่นติดตามช่องเป็น FC เพิ่นเป็น FC กันเด้อ
โชคดีเด้อมาเจอกันเด้อ
FC โชคดีโชคดีเออ
โอ้ยโชคดีเนาะ
โอ้ยคิดว่าสิบ่เจอกัน
มาจากไหน
มาจากรัฐแคลิฟอร์เนีย
แคลิฟอร์เนีย
อ่าฮะ
กันเลย
นี่ก็ภรรยาเนี่ยนะ
กลับเมื่อไหร่
ครับวันที่9เดือนหน้า
เดือนหน้า
จะไป
อยู่นานเลยวะ
เออโอ้ผมยูเทิร์นยูเทิร์นโอ้ โอเคโอเค
น่ารักหลายแล้ว
โอ้ย
เข้ามา
สองหาโอ้บุญหลายจะเห็นกันนี่นะ
ตอนนี้ใช้ 2 ขบวนต่อกันนะครับ เพราะว่าเบอร์ 1 กับเบอร์ 9 เนี่ยเลี้ยวมาทางขวานะฮะ แล้วก็เบอร์ 10 ถึงเบอร์ 18 ไปทางด้านซ้ายฮะ ตอนนี้คนเยอะมากๆ เขาก็เลยใช้ 2 ขบวนต่อกันเป็นเที่ยวเดียวนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้นี่ให้ต่อ 2 ขบวนก็ยังไม่พอนะฮะ เพราะว่าตอนเมื่อวานนี้เราไปซื้อก็เกือบจะไม่ทันนะฮะ แล้วคนรอที่ตู้ที่ขายตั๋วเนี่ยก็เยอะมากๆนะ เราก็ต้องผิดหวังกันค่อนข้างเยอะครับ ก็จำเป็นจะต้องมาเที่ยวบ่าย หรือว่าจะมาซื้อกันที่สถานีก็ได้นะ ตอนนี้ผมได้ตั๋วนะครับ นั่นคือชั้นหนึ่งนะฮะ เพราะว่ามันไม่มีเลยนะ ผมก็เลยต้องมาชั้นหนึ่งฮะ แล้วตอนนี้ขบวนที่1ถึง18 นี่เต็มกันหมดเลยนะ เยอะมากๆนะฮะ แล้วก็เพิ่มเที่ยวการเดินทางนะครับ ถ้าตอนนี้เนี่ยก็เยอะมากๆเลยที่จะไปนครหลวงเวียงจันทน์กลับบ้านกันนะฮะ อาจจะต้องกลับเข้าไปทำงานกันตอนนี้ เจอกันอีกแล้วนะเมื่อวานนี้เราเจอกันเนาะ
เจอกันใหม่
ที่พระบางเนอะ
บางแม่แล้ว
กับแผนพระบางนี่ไงที่พูดคำว่า ไทยลาว USA together มาจากไหนครับ
ซันดิเอโกแคลิฟอร์เนีย
San Diego Los Angeles.
ซันดิเอโก
San Diego
แคลิฟอร์เนีย
มาคนลาวมาจากที่อเมริกาแคนาดาจากยุโรปมาจากฝรั่งเศสเยอะมากเลยกลับมา
แม่อยู่เวียงจันทน์
แม่อยู่เวียงจันทน์ เวียงจันทน์ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเราเจอกันสองครั้งแล้วแล้วผมก็เชื่อว่าเราจะเจอกันอีก
เจอกันอีกต้อนรับนะกลับ ไป USA นะซันดิเอโกแคลิฟอร์เนีย
ตอนนี้คนกลับมาจากหลวงพระบางเยอะมากๆนะครับ 18 โบกี้ด้วยกัน 2 ขบวนติดนะฮะ เดินทางมาถึงที่นครหลวงเวียงจันทน์แล้วนะครับ ใช้เวลา 2 ชั่วโมง แล้วก็อย่างที่เห็นข้างหลังผมเนี่ย คนจากหลวงพระบางนะฮะกลับมาที่นครหลวงเวียงจันทน์กลับมาเยอะมากๆ แล้วข้างหลังผมเนี่ย ผมมาถึงแล้วผมก็จะเห็นว่าคนจากนครหลวงเวียงจันทน์กำลังเดินทางไปที่หลวงพระบางครับ ซึ่งการเดินทางในช่วงนี้คนเยอะมากๆเลย เราก็จะเห็นว่า เขาเพิ่มขึ้นมานะตอนท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มขึ้นมาถึง 8 ขบวนด้วยกัน มา 2 ขบวนติดกลับไปอีก 2 ขบวนติดนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ที่หลวงพระบางเองก็เทศกาลยังไม่หมดนะครับ แล้วผมก็จะกลับมาที่นครหลวงเวียงจันทน์ครับก็ดูซิว่าณช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยที่นครหลวงเวียงจันทน์ตอนนี้เงียบเหงาหรือเปล่า หรือยังเล่นกันอยู่ครับตามไปดูแล้วกัน ตอนนี้ผมกลับมาจากหลวงพระบางแล้วนะครับ แล้วก็มาถึงนครหลวงเวียงจันทน์แล้วฮะ มาพักที่เดิมครับที่ผมชอบมากๆนะนั่นคือ Green Park Boutique Hotel ครับที่นครหลวงเวียงจันทน์ครับ ซึ่งจริงๆแล้วใกล้กับพาร์คซันมากๆ ผมชอบมากๆ แล้วก็ผมชอบที่นี่นะฮะก็เพราะว่าออกจากโรงแรมขึ้นมาปั๊บเนี่ยนั่นคือถนนเส้นนี้นะฮะทางด้านขวาเนี่ยก็คือพาร์คซันเป็นห้างใหญ่เลย แล้วก็เวียนเทียนเซ็นเตอร์นะฮะซึ่งเมื่อคราวที่แล้วผมเคยทำคลิปไปแล้วนะทีหนึ่งนะ ผมนับก้าวขาจากตรงนี้เดินไปถึงห้างเนี่ยเพียงแค่ 139 เท่านั้นเอง แล้วที่นั่นก็มีของกินมากมาย แล้วก็มีอีเวนต์มีงานเต็มไปหมดนะฮะ ซึ่งผมชอบที่นี่มากครับ ก็เลยชอบที่จะมาพักที่ Green Park Boutique Hotel นะฮะ ไปเข้าไปเช็คอินกันดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยออกไปเที่ยวกันครับ อ๋อสบายดีปีใหม่ อ๋อ thank you ขอบคุณมากเลย น่ารักตลอดเวลาเลย Thank you, thank you very much. เห็นไหมน่ารักขนาดไหนกลับมาทีไรเราก็ได้รับความอบอุ่นยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลาเลย ที่นี่ Green Park Boutique Hotel นะ ที่นครหลวงเวียงจันทน์ผมชอบมาพักที่นี่มาก ๆ เลย โอ้ยหอมจัง ขอบคุณนะครับ สบายดี สบายดี Just come back from the หลวงพระบาง Come to visit again in this hotel. โดย
Make a sign, Lisa.
โดย
Just make a sign.
Okay.
To sign, yes.
Thank you. แล้วก็ 3-4 วันนี้นะครับ ผมจะอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นะฮะ ก็มาพักที่นี่ใกล้ๆกับตรงนี้ เดี๋ยวคอยตามกันไปนะครับ ว่าที่นครหลวงเวียงจันทน์มีข่าวมีอะไรบ้างนะฮะ ผมมีความรู้สึกว่าที่นครหลวงเวียงจันทน์นี้ก็มี activity มีกิจกรรม มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายที่เกิดขึ้นใหม่นะ ตามกันไปนะครับ แล้วรอคอยดูนะฮะว่าที่นี่จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ขอบคุณมากๆ ขอบใจหลาย ขอบใจหลายเด้อ
เก็บกระเป๋าออกเดินทาง พร้อมด้วยความตั้งใจ ออกไปผจญภัย เรียนรู้ชีวิตจริง เจอผู้คนมากมาย หลากหลายวัฒนธรรม จะเก็บเอาความทรงจำ เพื่อกลับไปบอกใครทุกคน ได้มาเจอกันกับเธอ เราเดินทางไปด้วยกัน ใจฉันแอบบอกว่าอยากจะอยู่ตรงนี้ ไม่ไปไหน ฉันอยากจะหลงทางอยู่กับเธอ ไม่อยากจะเจอทางออก เพราะคิดถึงเธอตลอด อยากกอดเธอเอาไว้ ฉันตกหลุมรักเธอจนหมดใจ ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาว together เดินทางไปได้พบเจอ อัตตปือเซกองหลวงน้ำทา เจอแม่ตู้อุดมไซ เสียงขวางและสาลาวัน ลึกเข้าไปชัยสมบูรณ์ หลวงพระบางจำปาสัก ของดียังมีอีกมากมายผจญภัยด้วยใจครื้นเครง ได้มาเจอกันกับเธอ เราเดินทางไปด้วยกัน ใจฉันแบบอกว่าอยากจะอยู่ตรงนี้ ไม่ไปไหน ฉันอยากจะหลงทางอยู่กับเธอ ไม่อยากจะเจอทางออก เพราะคิดถึงเธอตลอด อยากกอดเธอเอาไว้ ฉันตกหลุมรักเธอจนหมดใจ ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาว together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาว together.